สบายดีพี่น้องป้องปายหมดสุผู้สุคน อ่ามื้อนี้บานนท์มาเลี้ยงงัวเนาะมาเบิ่งงัวกับน้าบ่าวเนาะเพิ่นเลี้ยงงัวให้เฮาเนาะ ซึ่งเลี้ยง เลี้ยงนำกันเนาะก็อยู่ในคอก งัวที่อยู่ในสวนเกษตรผสมผสานของบ่าวนนท์หั่นเนาะ ที่บ่าวนนท์เคยถ่ายให้เบิ่ง อ่ามื้อนี้ก็มาเบิ่งถ่ายเบิ่งบรรยากาศ อ่าการเลี้ยงงัวเนาะอ่าเลี้ยงก็คือเลี้ยงแท้ๆเนาะคือเป็นจังไดคือว่าเลี้ยงแท้ๆก็เนื่องจากว่า ต้องได้นำก้นเพิ่นไปเนาะ อ่าต้องได้นำก้นเพิ่นไปเห็นบ่ งัวอยู่ในคอกทั้งหมด อ่า ก็สิหลายสิบตัวอยู่เนาะเพราะว่าจังมานำ มานำหลังอยู่เนาะเพราะว่าน้าบ่าวเฮาก็กำลัง นำหลังมาเนาะใน อ่าอีกจำนวนหนึ่ง กำลังทยอยมา อ่าเพิ่นพากันหิวน้ำเนาะ หลังจากที่อยู่ในคอก อ่าหลังจากที่พวกเพิ่นอยู่ในคอก อ่าหมดคืนเนาะจนฮอดสวย พอมื้อนี้ผู้เลี้ยงเพิ่นก็คาติดภารกิจเนาะ ก็เลยได้ปล่อยให้เพิ่นออกมากินหญ้าซ่าหน่อยนึง อ่าตอนนี้ก็จนฮอด หนึ่งโมงละ อ่า เพิ่นหิวน้ำเนาะมาลงกินน้ำลงกินน้ำก่อน อ่าทยอยมา ทยอยมาทางหลัง นำก้นมา อ่าหลายตัวเนาะเดี๋ยวจังหน่อยเขาไป เขาสิไปสัมภาษณ์เบิ่ง สัมภาษณ์น้าบ่าวเขาเนาะเพื่อเป็นเพิ่นเป็นผู้เลี้ยงให้ เพิ่นจะเป็นผู้เลี้ยงทุกมื้อทุกมื้อเนาะเพิ่นเลี้ยงมาหลายปีแล้ว เดี๋ยวเขาสิไปสัมภาษณ์ถามเบิ่งเพิ่นว่า เออเป็นจังได เลี้ยงมาได้โดนปานใดแล้วเนาะเห็นบ่งัวงามๆเด้อ งัวงามๆจะเป็น พันธุ์พันธุ์ลาดลาดหยวกเนาะ อ่าตัวนี้จะเป็นพันธุ์พื้นเมืองพันธุ์พื้นบ้าน ก็เอิ้นว่าผสมแน่เนาะ อ่าพันธุ์ลาดพันธุ์ลาด ลาดหยวกเพิ่นเอิ้น อ่าเดี๋ยวรายละเอียดบรรนนสิไป โอ้เพิ่นมาทักทายเฮา อ่าเดี๋ยวรายละเอียดบรรนนสิไปสัมภาษณ์ถาม น้าบ่าวอีกเทื่อนึงเนาะว่าเพิ่นเลี้ยงจังใดเนาะแต่ละมื้อเนาะ ไปจังใดกลับจังใด อ่างัวทั้งหมดมีจักโตเนาะแล้วเป็นจังใด อ่ารายรับจากการเลี้ยงงัวนี่แต่ละปี ได้หลายปานใดเนาะเดี๋ยวเราสิไปถามรายละเอียดนำเพิ่น เติมอีกบัดนึง อ้าวไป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  อ่าอยู่ในคอกก็สิ ช่วงนี้เนาะช่วงฝนตกแน่เนาะคอกเขาก็บ่ได้มาตรฐานปานใดก็สิ อ่าเปื้อนๆแน่เนาะเพิ่นก็สิอยู่เป็นขี้ตมนะ อ่าจะเป็นขี้ตม อ่า ไปไปไปเดี๋ยวเดี๋ยวเฮาสิไปลัด เฮาสิไปลัดน้าบ่าวเฮาอยู่ ทางด้านนั้น อ่าเฮามานำงัว นำก้น งัวมา อ่าตอนนี้ตอนสวยเนาะงัวก็คือสิหิวหิวแน่เนาะหิวหิวหญ้าแน่เพิ่นก็หิว หิวน้ำแน่ ไปไปไป อ่ายังมีจำนวนหนึ่งบ่มาเนาะบ่ฮู้ว่า งัว เพิ่นสิย้านเฮาบ่นี่ มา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  เด้ งัวงามๆ อ่าปัจจุบันนี้งัวเฮาเลี้ยงอยู่บ้าน บ้านโคกสะอาดเนาะเมืองไซธานีนครหลวงเวียงจันทน์ อ่าซึ่งเขตนี้ก็ถือว่าเป็นเขตที่ว่า ชานเมืองเนาะอีกจักหน่อยก็สิพัฒนาเป็นตัวเมืองแล้วเนาะ ซึ่งการเลี้ยงงัวนี่ก็ถือว่าเป็นอุปสรรค อาจจะมีอุปสรรคเรื่อง เพิ่นสิไป อ่ากินพืชพันธุ์เนาะช่วงนี้ก็ช่วงเป็นช่วง อ่าผลผลิตแน่ก็ เรื่องอุบัติเหตุนำก็ต้องได้ระวังเนาะฉะนั้นละผู้เลี้ยงก็ต้องได้ติดตาม ไปนำตลอดเนาะ เอาไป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  ไป อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนำ นำน้ำบาวไปก่อน ไปไปไป นี่น้าบ่าวเขานำหน้าไปก่อนละ อ่าเดี๋ยวเขาเขาสิบ่ทันเพิ่นแล้วนี่เดี๋ยวเขา นำก้นเพิ่นไปก่อน ระยะทางจากคอกไปหาบ่อนเลี้ยงก็ ไกลพอสมควรเนาะอ่า จุดนี้ก็จะเป็นจุด เพิ่นออกมาพักผ่อน อ่ามาฮอดนี่ก็สิพักผ่อน กินหญ้าอยู่แถวนี้เนาะแถวนี้ก็มีหญ้าเพราะว่าน้าบ่าวเพิ่นกำลัง ไปไล่เอางัวออกมาเนาะงัวเข้าสวนเพิ่น อ่างัวเข้าสวนเขาเจ้านี่ อ่างัวเข้าสวนเห็นบ่กำลังไล่ออกมานี่ อ่า ตัวนี้ตัวใหญ่เนาะเป็นตัวเทิก งัวเทิกใหญ่ เอ๊ะ ออกมาแล้วเนาะมันเข้าไปสามตัว ออกมาหมดละ อ่าส่วนหนึ่งก็ยังนำก้นมาอยู่ยังบ่เบิดเถื่อ ยังนำก้นมาอยู่ สิไปเบื้องนี้บ่น้ำเบา ใกล้สิฮอดแล้วหวะเอาไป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 อ่ะมาแวะกินนมก่อนหิวนมงัวน้อยก็หิวนมไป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 ลูกไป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 กินอยู่ทงนาไปอ่ามุ่งหน้าไปส่วนหลายแล้วเนาะแล้วอีกส่วนหนึ่งก็ยังนำก้นมาอ่าอีกส่วนหนึ่งก็ยังนำก้นมาอยู่ยังบ่ทันฮอดอ่ามาบ่พร้อมกันต้องได้แลนไล่ต้อนเอาเนาะบรรยากาศการเลี้ยงงัวเนาะการเลี้ยงงัวอ่าเดี๋ยวทยอยงัวก็ทยอยมาเนาะเพอมุ่งหน้าไปอ่าก่อนแล้วก็หลายเนาะจำนวนหลายแหละเดี๋ยวนี้กำลังนำก้นมาส่วนหน่อยเนาะน้าบ่าวกำลังไปต้อนมาอ่าเดี๋ยวถ่ายน้าบ่าวก่อนเนาะเดี๋ยวสิไปพร้อมเพิ่นอ่าตอนนี้เขากำลังย่างนำก้นเพิ่นละบัดนี้นะหมดละมุ่งหน้าไปก่อนหน้านี้หมดละอ่าเดี๋ยวเขาสิไปถามน้าบ่าวก่อนเนาะโดยสบายดีน้าบ่าว
เจ้า
สบายดี
สบายดี
โดยอันน่ะด้วยเอาไปเลี้ยงแต่ละมื้อนี่ไกลบ่จากคอกเขาไปหาอันน่ะบ่อนเลี้ยงเขา
ก็บ่ไกลปานใด
บ่ไกลปานใด
บ่ไกลปานใดเออประมาณอ่ายี่สิบสามสิบนาทีนี่ก็ฮอดบ่อนบ่อนกินมันละ
สาวสามสิบนาที อ๋อเขาต้องเขาไปเลี้ยงอยู่นี่ทุกมื้อบ่นะบ่าว
แม่นแหละแม่นแหละได้ได้ได้ไปทุกมื้อได้ไปดูได้ไปเบิ่งแยงมันทุกมื้อเลยบ่ได้ปะ
อ๋อย่านไปกินอันนั้นแม่นบ่ไปเขานาเขานั่นเพิ่น
แม่นละย้านมันเข้านาเข้าสวนเขาไปไป
โอ้เลยเพราะว่าต้องแถวนี้ก็เป็นมีนาเนาะ
ไปไป แม่นละ
มีนาหลายแน่
มีนา
เพิ่นก็ปลูกอนาต้นไม้ปลูกอนาพืชผลนั่นแหละ
อืม
ฉะนั้นแล้วเราก็ต้องได้ไปเลี้ยงอยู่เป็นประจำโดย
แม่นแหละแม่น
อันน่ะด้วยน้าบ่าวเขาน้าบ่าวเลี้ยงมานี่ได้จักปีแล้วตั้งแต่เลี้ยงมา
โอ้ได้หลายปีละเกือบประมาณเกือบสิบ สิบปีสิบปลายปีละ
สิบสิบปลายปีเนาะ
แม่นแหละแม่นแหละ
โดยอ่าจากทำอิฐทำอิฐที่เอามาเลี้ยงนี่งัวอยู่ในคอกทำอิฐเริ่มเลี้ยงเลี้ยงทำอิฐจักโตนะบ่าว
ประมาณหกเจ็ดตัวนี่แหละ
หก
ประมาณนี้แหละ
หกเจ็ดโตเนาะ
แม่นแหละแม่นแหละเริ่มเริ่มใหม่
โดยแล้ว เอ่อเริ่มใหม่หกเจ็ดตัวอ่าแล้วตกมาปัจจุบันนี้คือมื้อนี้งัวทั้งหมดอยู่ในคอกเขาทั้งหมดน้าบ่าวเลี้ยงมีจักโต
หกสิบตัว
หกสิบหกสิบถ้วนเลยวะ
แม่นละ แม่นละแม่นละหกสิบถ้วนเลย
พอ
หกสิบตัว
หลายเด้อท่านผู้ชมอ่าน่ะจากเริ่มแรกที่น้าบ่าวเลี้ยงมีแต่งัวหกเจ็ดตัวเนาะและปัจจุบันนี้งัวทั้งหมดนี่มีหกสิบตัวที่อยู่ภายใต้การคุ้มครองและเบิ่งแยงเลี้ยงด้วยน้าบ่าวของเฮาเนาะ
แม่นละ
มีหกสิบโตโดยแล้วในในในแต่ละปีเขาก็ได้เอาออกทยอยออกนำก็มีแม่นบ่นะบ่าว
แม่นละ แม่นแม่นแม่นได้ขายออกนำ
อ่า เฮาเพิ่น
ขายออกนำก็มี
เพิ่น อ่าเพิ่นก็ได้ขายออกนำเนาะถ้าบ่ขายออกนำแฮงสิหลายกว่านี้เด้อพี่น้องเด้อแพเนาะ
แม่นละแท้
หมายถึง หมายถึงเกิดทุกปีเป็นบ่งัวนะบ่าว
แม่นเกิดทุกปีทุกปีทุกปีเลย
โอ้ถ้าแม่หลายทำใดแฮงสิได้หลายเนาะ
แม่นแม่นแม่น
อ่าโดยแล้วเฉลี่ยละจากอ่าแต่ละปีที่ว่าขายนี่ มีรายรับจากการขายงัวประมาณเท่าใดนะบ่าว
ประมาณสามสี่สิบล้านนี่แหละ
สามสี่สิบล้านเนาะโอ้
เออ
ท่านผู้ชม
ล้านขึ้นเมือ
อ่านะ สามสี่สิบล้านขึ้นไปเด้อยังยังต่ำประมาณสามสี่สิบล้านที่เพิ่นมีรายรับจากการเลี้ยงงัวเนาะถือว่าอาชีพนี้เป็นอาชีพหลักเลยแม่นบ่นะบ่าวเนาะ
แม่นแม่น
อ่าอยู่ได้สามารถเลี้ยงครอบครัวได้จากการเลี้ยงงัว
แม่นแม่น
อ่าจากการเลี้ยงเบื้องต้นแม่นเพียงแค่หกเจ็ดตัวแต่มาปัจจุบันมีงัวหกสิบตัวและในนั้นเนาะแต่ละปีเพิ่นก็ทยอยขายนำในช่วงที่ว่าจำเป็นต้องได้ใช้เงินเนาะนะบ่าวเนาะ
แม่นแล้วแม่นแล้วแม่น
อ่า
เวลาเขาจำเป็นเขาต้องการใช้จ่ายเขาก็ต้องได้ปล่อยออกแน่
อ่าโดย นะเฉลี่ยเฉลี่ยเพิ่นว่าแต่ละปีอ่าโดยเฉลี่ยก็สิได้อยู่ประมาณสี่เอ่อสามสี่สิบล้านเนาะ
แม่น
อย่างต่ำ
แม่น
อ่าสามสี่สิบล้านอย่างต่ำเด้อท่านผู้ชมเด้อ ที่เพิ่นขาย ขายงัวอันนี้คือขายงัวเนาะแล้วน้าบ่าวเฮามีรายรับอื่นๆ จากการ อันน่ะเฉพาะขายงัวบ่ได้ได้จากการเลี้ยงงัวนะบ่าว
ได้ได้ได้จากการเลี้ยงงัว
โดย
โดยเฉพาะเลย
อ่าแล้วในนั้นก็ยังมีขายขายขายขี้นำแม่นบ่นะบ่าวเนาะ
แม่นแม่นแม่นคันตกยามแล้งมาเราต้องได้ขายขี้น้ำมัน ขายขี้พร้อม
โดย
เวลาอ่ายามตกแล้งคันยามฝนนี่มันมันเปียกเราอาจจะขายบ่ได้
โอ้โดยโดยคือยามแล้งเด้อยามแล้งยามแล้งเพิ่นสิได้ขายขี้นำคือขายขี้งัวเพิ่นเอาไปเฮ็ดปุ๋ยเนาะนะบ่าวเนาะ
แม่นแม่น
อ่า นำขี้งัวไปเฮ็ดปุ๋ยเนาะสิมีคนมารับซื้อเอา
ปุ๋ยหรือว่าเฮ็ดอ่าฝุ่นฝุ่นอ่านะ อ่าเวลาก็จะปลูกมะพร้าวหอมบ่ปลูกอ่านะต้นไม้หยังก็จะเอาเฮ็ดไปใส่เนาะก็จะใส่ หรือใส่ฝุ่นสดเลย
โอ้เอาขี้งัวไปใช้สดๆเลยหวะ
แม่นแม่นแม่น
โอ้ นะอันนั้นคือรายรับสำรองเอิ้นว่ารายรับสำรองจากการเลี้ยงงัวเนาะก็คือได้ได้จากการขายขี้งัวนั่น
แม่นแม่น
อ่าเฉลี่ยละถ้าขายขี้งัวฤดูแล้งหั่นเฮาได้เดือนหนึงประมาณเท่าใดนะบ่าว
เดือนหนึ่งก็ประมาณอยู่สี่ห้าล้าน
โอ้เนาะ
เออ
โอ้เดือนหนึงประมาณสี่ห้าล้านเด้อท่านผู้ชมถ้าเฉลี่ยแล้วโอ้อาทิตย์หนึงก็ตกอยู่เป็นล้านเลยเนาะนะบ่าวเนาะ
แม่นแม่นแม่น
ขี้หลายเด้ท่านผู้ชมก็บ่แปลกเนาะเพราะว่างัวหกสิบตัวอยู่ในอยู่ในคลังอยู่ในคลังของอ่าน้าบ่าวเลี้ยงหั่นน่ะหกสิบตัวฉะนั้นละจากการขายขี้ขายอันขี้งัวน่ะ ได้เดือนหนึ่งประมาณสี่หาห้าล้าน อ่า ถือว่ารายรับดีเนาะ นอกจากสิได้รับจากการขายงัวตัวเป็นๆก็คือเพิ่นได้รับจากการขาย ขี้งัวอีกอ่ะเดี๋ยวเพิ่นน้าบ่าวเพิ่นกำลังสิไปไล่ยันงัวไปเข้าสวนเขาเจ้าอีกนะ อ่ะเพิ่นทำนาไปละ อ๋อฮอดจุดที่เพิ่นสิเข้าสวนเขาเจ้าเด้เนาะ อ่าถือว่าเป็นรายรับที่ดีเนาะท่านผู้ชมอ่าอาชีพเลี้ยงงัวน้าบ่าวเฮาเลี้ยงมาได้สิบกว่าปี จากเริ่มต้นที่งัวหกเจ็ดตัวตกมาปัจจุบันมีงัวอยู่ในคอกอยู่ในคลังคือหกสิบตัวและแต่ละปีเพิ่นก็ทยอยขายไปเนาะอ่าเพราะว่างัวสิเกิดทุกๆปีเนาะงัวสิเกิดทุกๆปีเพิ่นทยอยขายออกไปในหั้นก็สิมีอ่าขายขี้งัวนำเห็นบ่ขายขี้งัวนี่รายรับก็บ่ธรรมดาแล้วเนาะอ่าซ้ำพนักงานเฮ็ดการกินเงินเดือนอยู่ห้องลาห้องการอ่าสำคัญกว่าไปกว่าหั้นก็คือเพิ่นมีความสุขเนาะได้อยู่กับครอบกับครัวอ่าบางครั้งนี่เพิ่นเอางัวมาปล่อยไว้เพิ่นก็ได้พักผ่อนนอนเว้นได้สบายช่วงนี้ก็เป็นช่วงฤดูฝนช่วงนี้จะเป็นช่วงฤดูฝนเห็นบ่งัวกำลังสิเข้าไปทางหานาหานานาประชาชนอยู่แถวนี้เนาะน้าบ่าวก็ต้องได้ไปลัดทางบ่ให้งัวไปทางด้านนั้นอ่าเห็นบ่อ่าทางด้านนี้นำเพิ่นก็สิลี้นำในป่านี่สิออกไปกินหญ้าอยู่ทางด้านนั้นอ่าความจริงแถวนี้ก็สิเป็นอีกจักหน่อยก็สิอ่าบ่ได้เอามาเลี้ยงอีกแล้วเนาะเพราะว่าพื้นที่นี่ก็กำลังสิเป็นเฮือนเนาะสิเป็นเฮือนเป็นซานของประชาชนที่ทยอยมาปลูกอยู่แถวนี้อีกสำหรับรายรับจากการขายขี้งัวเนาะช่วงนี้ก็สิบ่ได้เนาะเพราะเป็นฤดูฝนเนาะเพราะว่าขี้งัวสิบ่แห้งหั้นน่ะเนาะมันเปียกแล้วอีกอย่างก็ฝนอ่าฝนถึกฝนถึกขี้งัวก็สิเปียกไปนำเบิดหั้นน่ะอ่าช่วงนี้ก็สิเป็นช่วงที่บ่ได้ขายอ่าหลังจากเดือนเดือนหน้าเนาะเดือนสิบเอ็ดเดือนสิบสองไปก็สิก้าวเข้าสู่ฤดูหนาวอ่าฉะนั้นถ้าบ่มีฝนปุ๊บรายรับจากการขายขี้งัวก็สิอ่าเพิ่มขึ้นมาเพิ่นก็สิได้รายรับจากการขายขี้งัวมาเพิ่มเนาะเฉลี่ยเพิ่นขายตัวหนึ่งก็สิตกอยู่ประมาณหกเจ็ดล้านขึ้นไปเนาะอ่าถ้าตัวเทิกก็สิหลายอ่าตัวซื้อบ่ตัวน้องหนึ่งสองน้องก็สิอ่าไล่เลี่ยกันไปตามนั้นอ่าโดยเฉลี่ยแล้วต้องขายออกอยู่ที่อ่าประมาณหกเจ็ดล้านขึ้นไปเนาะเพิ่นจึงขายเนาะตัวน้อยหลายก็บ่ขายขายออกก็ก็คือบ่ได้เนาะ เอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้บ่าวนนท์ขอจบลงเพียงส่ำนี้ก่อนเนาะเดี๋ยวมื้อหน้าสิพามาอัปเดตเบิ่งอ่าการเลี้ยงงัวอีกเทื่อนึงเนาะอ่าสำหรับคลิปนี้บ่าวนนท์ขอจบไว้เพียงส่ำนี้ขอบใจเด้อทุกท่านที่เข้ามาอ่ารับชมและให้กำลังใจอ่าเป็นจังไดบ่าวนนท์ก็ขอฝากอ่าพ่อแม่พี่น้องฝากกดติดตามกดไลค์กดเพื่อให้กำลังใจบ่าวนนท์เด้อเพื่อจะมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปเด้อขอขอบใจ